สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเสวนาวิชาการทางการแพทย์ครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพรเพ็ญเมธาจิตติพันธ์ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลด้านบริหารฝ่ายการพยาบาลจะมาพูดคุยกับเราในประเด็นของคลินิกโรคทางเดินหายใจหรือ ARI Clinic ครับสวัสดีครับคุณพรเพ็ญครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอ เรียนถามคุณพรเพ็ญนิดนึงครับถึงARI Clinic นะครับว่า มีให้บริการจุดไหนแล้วก็ให้บริการในด้านใดบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยนะคะเราคงต้องอธิบายเรื่องของคลินิก ARI นะคะว่าคืออะไรนะคะคลินิก ARI เนี่ยมันเป็นคลินิกเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจนะคะซึ่งการจัดบริการของเราเนี่ยค่ะก็คงสืบเนื่องตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วนะคะเมื่อเดือนมีนาเมษาของปี 63 นะคะที่เรามี โควิดเกิดขึ้นช่วงนั้นนะคะแล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องของการป้องกันเรื่องของการเฝ้าระวังและเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนะคะเพราะว่าเรามีผู้รับบริการวันหนึ่งค่อนข้างมากพอสมควรนะคะที่มาตรวจตั้งแต่มาตรวจด้วยตนเองนะคะหรือว่ามาตรวจตามแพทย์นัด นะคะแล้วก็จะมารับบริการในส่วนของด่านหน้าเช่นอาคารอนุสรณ์100 ปี นะคะหรือตึกอัยกาเจ้า ซึ่งในกลุ่มนี้ค่ะก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ป่วยสูงอายุนะคะหรือผู้ป่วยโรคเรื้อรังคราวนี้ถ้าเขามารับบริการแล้วเนี่ยในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจเช่นไอเจ็บคอเป็นหวัดอะไรเงี้ยค่ะและในช่วงนั้นโควิดระบาด ทางโรงพยาบาลก็เลยมีการเปิดบริการคลินิกโรคระบบทางเดินหายใจซึ่งเรียกสั้นๆว่า ARI Clinic นะคะ โดยที่เราจัดแยกออกมาจากคลินิก ตึกร้อยปีแล้วก็ตึกอัยกาเจ้าค่ะก็จะมาตั้งเต็นท์อยู่ตรงด้านข้างของโรงพยาบาลด้านขวามือเวลาเราเข้าประตูทางเข้าโรงพยาบาลนะคะ ขวามือก็จะเห็นเต็นท์สีขาวเขียนว่าโรคระบบทางเดินหายใจนะคะวงเล็บด้วยคำว่า ARI Clinic นะคะ จุดเนี้ยค่ะจะเป็นจุดเหมือนการให้บริการรับตรวจรักษาในคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจเช่นเป็นไข้ไอเจ็บคอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมีการเปิดให้บริการตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะคะแต่ว่าเต็นท์ในช่วงตอนนั้นเนี่ยเนื่องจาก คนไข้โควิดที่มารับบริการในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะก็พีคเป็นช่วงๆนะคะแล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็เหมือนประเทศไทยควบคุมได้
ครับ
นะคะแต่เราก็ยังจัดให้บริการแยกอยู่ดีเพื่อจะได้เป็นการเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางไข้หวัดไข้หวัดใหญ่หรือว่าเกิดมีเรื่องของโควิดเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พอในยุค นี้นะคะซึ่งเรามีเรื่องของการระบาดที่สมุทรสาครนะคะแล้วก็ที่ระยอง นะคะและตอนนี้ระบาดในภาคตะวันออกโดยเฉพาะทางศรีราชาเราก็ ขึ้น พีคสูงสุดเหมือนกันนะคะเป็นโซนสีแดงเพราะนั้นเต็นท์เรื่องของ
ครับ
ARI Clinic เนี่ยก็เลยเป็นเต็นท์ที่เราทำสืบเนื่องต่อมาแต่ว่าช่วงนี้อาจจะด้วยความระบาดค่อนข้างเยอะมากเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนบริการให้มัน ครอบคลุมและปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับหากกรณีนะครับมีประกาศสถานที่เสี่ยงจากทางสบคนะครับแล้วพบว่าสถานที่ที่ประกาศออกมานั้นเนี่ยกลายเป็นเราที่ไปอยู่ในสถานที่เสี่ยงนั้นด้วยเนี่ยคราวนี้เลยอยากจะทราบว่าเราต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลเลยไหมครับ
คือจริงๆคำถามนี้จะเป็นคำถามที่หลายคนตั้งคำถามมานะคะโดยเฉพาะว่าตอนนี้ทางศรีราชาเราก็เป็นโซนที่เป็นความเสี่ยง
ครับ
นะคะแล้วก็หลายๆครั้งที่เราพบว่าไทม์ไลน์ที่ประกาศไปก็จะมีอยู่ในบริเวณใกล้เคียงศรีราชาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็น บ่อนหรือว่าสถานที่ร้านอาหารนะคะบางสถานที่ที่เกิดเป็นไทม์ไลน์ที่เป็นการไปร่วมกันอยู่ในที่ที่อัดหรือคนแน่นแน่นแน่นอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ถ้าเรามีไทม์ไลน์ตรงนั้นนะคะหลายคนก็จะโทรมาที่โรงพยาบาลมาสอบถามหรือหลายคนก็จะเดินเข้ามาเพื่อขอการตรวจรักษาเลยโดยที่จะแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มเช่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยกังวลว่าตัวเองมีไทม์ไลน์อยู่ในสถานที่ประกาศที่ในโทรทัศน์หรือในสื่อต่างๆนะคะโดยที่ไม่มีอาการอะไรนะคะเราจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลไหมหรือคนบางคนมีอาการเป็นหวัดไม่สบายแต่ไม่มั่นใจว่า
ครับ ครับ
เราไปในชุมชนที่มันแออัดหรือไปใน รถตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือที่ที่มีคนกลุ่ม ที่มีการติดเชื้อโควิดอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ เดินเข้ามาในโรงพยาบาลได้นะคะนั้นตรงนี้เนี่ยในกรณีที่เรามีไทม์ไลน์ชัดเจนแล้วก็มีวันเวลาที่ชัดเจนเนี่ยเราจะเห็นในโฆษณานะคะหรือว่าใน Facebook ต่างๆเนี่ย เราก็สามารถเข้ามารับบริการตรวจ ในโรงพยาบาลได้แต่ว่า ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะเป็นกลุ่มที่คิดว่าเรามีความกังวลแต่เราไม่ได้ไปสถานที่เสี่ยงเลยตามไทม์ไลน์นั้นนะคะ และเราก็ไม่มีอาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็ใช้หลักการง่ายๆก็คือการใส่แมสเวลาเราออกไปที่ไหนนะคะ
ครับ
แล้วก็ล้างไม้ล้างมือบ่อยๆนะคะไม่ไป จับต้องอะไรแล้วมาเช็ดหน้าเช็ดตาอย่างเงี้ยค่ะคือการดูแลสุขภาพที่เราเห็นในโฆษณาทุกวันตอนนี้นะคะแล้วก็เฝ้าระวังตัวเองค่ะว่าเรามีอาการอะไรไหมนะคะถ้าไม่มีอาการอะไรจริงๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาล แต่ในกรณีที่เรามีไทม์ไลน์ว่าเราไปในสถานที่เสี่ยงนะคะแล้วก็ เรากังวลว่าเราควรจะต้องทำอะไรนะคะ ซึ่งถ้าเรามีความไทม์ไลน์ชัดเจนว่าเรามีภาวะเสี่ยงอย่างนั้นโดยที่ไม่มีอาการอะไรก็สามารถ มาที่โรงพยาบาลได้นะคะโดยที่เข้ามาตรวจในที่
ครับ
ARI Clinic หรือคลินิกทางเดินหายใจ นะคะซึ่งเราก็จะมีบริการว่า เราจะประเมินคัดกรองกันก่อนนะคะโดยกลุ่มนี้ไม่มีอาการอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถทำเขาเรียกว่าทดสอบคือ การ สวอปไปในจมูกหรือ ในคออย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูว่าเรามีการติดเชื้อไหม ซึ่งเวลาในการ พบเชื้อหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องไปในกลุ่มเสี่ยงสถานที่เสี่ยงพวกนี้ใช้เวลาประมาณ 5-7 วันที่เราจะพบเชื้อได้ มันถ้าเราเพิ่งไปเมื่อวานนี้เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยค่ะบางทีก็ตรวจไม่เจอ
ครับ
เพราะนั้นในกลุ่มเสี่ยงหรือสถานที่เสี่ยงเนี่ยถ้าเรานับแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 5-6-7 วันเนี่ยค่ะ เราก็แนะนำมาโรงพยาบาลเพื่อขอตรวจได้ค่ะโดยที่ มีความเสี่ยงตรงนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับผม
นะคะก็ใช้ได้ตามสิทธิ์เลย
ครับ ทีนี้ในส่วนของขั้นตอนของการตรวจครับเรามีขั้นตอนการตรวจอย่างไรครับ
ขั้นตอนในการตรวจรักษานะคะ ในกรณีที่เราคิดว่าเราเนี่ย อาจจะมีความเสี่ยงตามไทม์ไลน์นะคะหรือว่าเรามีญาติ มีคนใกล้ตัวติดเชื้อโควิดที่เราทราบมานะคะก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ ไม่สบายเป็นไข้ไอเจ็บคอนะคะแล้วก็กังวลว่าเราจะติดเชื้อตัวนี้ไหมหรือเราเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา กับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่มีอาการอะไรแต่ว่า เรามีภาวะเสี่ยงด้วยคนใกล้ชิดหรือว่าไปในสถานที่ตามไทม์ไลน์นั้นนะคะกลุ่มเนี้ยก็จริงๆทั้งสองกลุ่มอะค่ะก็จะมารักษาหรือมาตรวจรักษาที่ ARI Clinic อยู่แล้วนะคะแต่ว่าขั้นตอนการมาก็คือจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ย พกบัตรประชาชนมาด้วยนะคะเพราะว่า ในข้อมูลที่เราต้องใช้ ในเรื่องของการตรวจรักษาเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่ชื่อนามสกุลตรงกับเรา เลข13หลักอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าสิทธิการรักษาต่างๆอาการหรือว่าสถานที่ที่เราเป็นจุดเสี่ยงของเรานะคะ แล้วก็ มีญาติพี่น้องไหมอะไรเงี้ยค่ะระยะเวลาที่เราไปสถานที่นั้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะเป็นข้อมูลที่เราต้องเตรียมมา
ครับ
นะคะพอมาถึงเนี่ย ก็จะมีจุดทำบัตรแยกออกจากคนไข้ ที่มาตรวจตามนัดอื่นๆนะคะอย่างที่บอกแล้วก็
ครับ
ขั้นตอนการทำบัตรก็จะค่อนข้างง่ายกว่าคือใช้ข้อมูลไม่มากนะคะเสร็จแล้วก็จะพบคุณพยาบาลเพื่อประเมินคัดกรองก่อนว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่านะคะจำเป็นต้องได้รับการตรวจรักษาอย่างไรบ้างนะคะแล้วถึงจะรอพบแพทย์นะคะแล้วก็รอตรวจเรื่องของการเพาะเชื้อหรือว่าโทสวอปกัน
ครับ
นะคะ
ครับทีนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความปลอดภัยของแต่ละโซน
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการ
ค่ะ
ในจุดต่างๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆทีเดียวนะครับในส่วนนี้ครับทางโรงพยาบาลเนี่ยมีการจัดการอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ในสถานการณ์โควิดเนี่ย เราก็ไม่ทราบ ว่าใครติดเชื้ออยู่บ้างเพราะว่าโควิดเนี่ย
ครับ
บางคนก็ไม่มีอาการเลยแต่ว่าพอมาตรวจแล้วก็พบว่ามีเชื้อนะคะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
การที่เราคัดแยกโซนอันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันในระดับแรกว่า บางเคสที่มีทั้งความเสี่ยงแล้วก็มีอาการด้วยนะคะมีเช่นมีไออย่างเงี้ยโอกาสที่จะแพร่เชื้อก็อาจจะมีได้ นะคะซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเราจะให้การซักประวัติแล้วก็การตรวจรักษาโดยที่ใช้เขาเรียกว่า telemedicine เนี่ยนะคะคือเป็นระบบการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยในการ
ครับ
พูดคุยกับคุณหมอนะคะแล้วก็ผ่านทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะโดยที่คุณหมอก็สามารถใช้เวลากับคนไข้ได้นานมากขึ้นเนื่องจากไม่ได้อยู่ประจันหน้ากันนะคะแล้วก็ซักถามผ่านทางคอมพิวเตอร์เพราะนั้นก็จะได้ประวัติที่ค่อนข้างละเอียดกับอาการ แล้วก็สามารถจะตรวจรักษาได้เต็มที่นะคะคนไข้ก็สามารถเล่าสิ่งที่ตัวเองกังวลใจหรืออาการที่ตัวเองมีให้คุณหมอฟังซึ่งกลุ่มนี้เราจะใช้เป็นการผ่านจอคอมพิวเตอร์เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะคะเพราะนั้นก็ปลอดภัยทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับบริการ
ครับ
นะคะแล้วก็ได้การปลอดการรักษาที่แท้จริงเพราะว่าเขาจะคุยเป็นส่วนตัว
ครับ
นะคะกับคุณหมอนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามให้มีการ ลดการ แพร่กระจายเชื้อมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การแนะนำคนไข้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเรื่องการป้องกันสุขภาพต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็จะมีตั้งแต่แอปพลิเคชัน ในเรื่องของการให้ความรู้นะคะ แทนที่เราจะแจกแผ่นพับเนี่ยถ้า ในกลุ่มที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้เนี่ยค่ะก็จะมีแอปพลิเคชันตรงนี้
ครับ
ให้สามารถหาความรู้ได้นะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการ ให้ การรักษาที่คุณหมอเนี่ยจะเหมือนกับ แทนที่จะนัดมาทุกเดือนอย่างที่เราเคยนัดกันเนี่ยค่ะก็จะเว้นว่าให้ยาไป3 เดือนเลยหรือ6 เดือนเลยในกรณีที่อาการดีแล้วนะคะหรือคงที่แล้ว แต่กรณีอาการไม่ดีก็สามารถมาตรวจก่อนได้นะคะ ก็อีกอันหนึ่งที่เรามีคือเรื่องของการส่งยาทางไปรษณีย์นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะมีเบอร์ให้ติดต่อนะคะที่ประกาศอยู่ใน
ครับผม
Facebook ต่างๆนะคะเราก็สามารถว่าเราไม่อยากมาโรงพยาบาลเนื่องจากช่วงนี้เห็นว่าโรงพยาบาลมีคนไข้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สามารถที่จะโทรศัพท์มา แล้วก็ ทางโรงพยาบาลจะประสานคุณหมอให้นะคะแล้วก็ส่งยาไปให้ทางไปรษณีย์นะคะแล้วพอนัดคราวหน้าก็จะห่างขึ้นสถานการณ์โควิดก็น่าจะดีขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งช่วงนี้ก็มีคนขอส่งยาทางไปรษณีย์ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร
ครับ
นะคะส่วนคนที่คิดว่าเอ๊ะแล้วจะถามใครดีอะไรเงี้ยค่ะว่าวันนี้คุณหมอนัดแล้วไม่มาได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วเรานัดคลินิกไหนเนี่ยค่ะในใบนัดจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะคะหรือว่าสามารถสอบถามมาทางโรงพยาบาลก็ได้หรือดูใน Facebook ก็ได้นะคะว่า คลินิกนี้จะต่อเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทางคลินิกเนี่ยสามารถจะเลื่อนนัดให้เราได้ด้วยเลยว่าเราจะมาวันไหนเราจะได้สบายใจว่าเราก็ไม่ได้ขาดนัดก็มีได้ค่ะเป็นหลายช่องทาง
ครับ
ส่วนความปลอดภัยของคนไข้เนี่ยตอนนี้ ทางร้อยปีเองนะคะหรือทางอัยกาเจ้าเองเนี่ยค่ะเราก็ จะคัดแยกในเรื่องของ อาการทางเดินหายใจอยู่แล้วนะคะนั้นคนที่เข้าไปในตึกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ได้ผ่านการคัดกรองไปแล้วค่ะว่าปลอดภัยนะคะในระดับหนึ่งนะคะส่วนเจ้าหน้าที่เองเนี่ย เราก็มีการป้องกันในเรื่องแต่เรื่องของการใส่แมสนะคะเน้นย้ำ การไม่รับประทานอาหารในช่วงเวลาเดียวกันให้ทานอาหารของต่างคนต่างทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
การล้างไม้ล้างมือบ่อยๆหรือว่าเวลาทำงานก็มีชุดสำหรับป้องกัน ทั้งหน้าเลยด่านหน้าแล้วก็ในตึกด้วยนะคะ
ครับผม ทีนี้อย่างในกรณีที่เรามีผู้ป่วยเฝ้าระวังนะครับหรือผู้ป่วยแอดมิดเนี่ยที่
ค่ะ ค่ะ
ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับเรามีแนวทางการจัดการในส่วนนี้อย่างไรครับ
อือฮึ คือในกรณีที่คนไข้ที่สงสัยนะคะคนไข้ก็คงเป็นแบ่งเป็นสองกลุ่ม
ครับ ครับ
กลุ่มหนึ่งคือมาตรวจด้วยมีอาการแล้วก็ไปในพื้นที่เสี่ยง แล้วก็ไม่สบายหมอเห็นควรว่าต้องนอนโรงพยาบาลเนี้ยค่ะก็คุณหมอก็สามารถที่จะสั่งให้เข้านอนโรงพยาบาลได้เลยนะคะแล้วก็เราก็จะมี
ครับ
ทางส่งคนไข้ซึ่งจะไม่ผ่านตึกรักษาพยาบาลนะคะแล้วก็คนไข้ก็จะคนอื่นๆที่มารับบริการก็จะปลอดภัยนะคะตึกที่เรา ไว้สำหรับรักษากลุ่มคนไข้ที่มีอาการแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเป็นโควิดไหมเนี่ยค่ะ ก็จะไปอยู่ที่ตึกสว่างวัฒนานะคะซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นห้องที่เราทำเป็นห้อง
ครับ
negative pressure ซึ่งปลอดภัยกับทั้งผู้ให้และก็ผู้รับบริการนะคะ ส่วนกลุ่มที่เรามาตรวจนะคะ ก็จะแบ่งกลุ่มที่ว่าถ้ามาตรวจแล้วเนี่ยเราไม่มีอาการอะไรแต่เราไปในพื้นที่เสี่ยง นะคะกลุ่มนี้เนี่ยเราจะทำสวอปไว้ นะคะพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะถ้ากรณีพบว่าติดเชื้อ นะคะทางโรงพยาบาลก็จะโทรศัพท์ไปตามนะคะแล้วก็จะมีรถโรงพยาบาลไปรับให้มานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อเป็นการคัดแยกผู้ป่วยออกจากที่บ้านจะได้ไม่มีการแพร่เชื้อมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะแต่คนไข้บางคนสามารถมาเองได้ไหมก็สามารถมาเองได้ค่ะเพราะเราไม่มีอาการอะไรแต่ขอให้เป็นรถที่ขับมาเองเป็นส่วนตัวนะคะจะได้ลดเรื่องของการแพร่กระจายเชื้อ
ครับ
นะคะซึ่งส่วนนี้เรามีตึกสำรองไว้
ครับ
นะคะเพราะว่ามีช่วงโควิดที่เรามีคนไข้ค่อนข้างเยอะอยู่มันมีอยู่ เขาเรียกอาจจะคล้ายๆโรงพยาบาลสนามก็ว่าได้นะคะอยู่ที่ เรือนพักที่เป็น เราใช้คำว่าเรือนพักนางพยาบาลนะคะ
ครับ
เป็นที่พักที่เราเคยไว้สำรองสำหรับผู้ที่มาพักตากอากาศอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนเป็นหอพักเก่าแล้วก็มารีโนเวททำสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ เราก็เตรียมไว้ถึง83เตียง นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ ไม่มีอาการอะไรแต่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็แยกออกจากที่บ้านหรือจากชุมชนต่างๆแล้วก็มาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก 10 ถึง 14 วันนะคะแล้วก็หายดีก็จะกลับบ้านได้ก็ไปเฝ้าระวังที่บ้านต่อให้ครบ1 เดือนก็ไม่ติดเชื้ออะไร
ครับ
นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับก็ต้องเรียกว่ามีมาตรการที่รัดกุมทีเดียวนะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมที่พร้อมรับในทุกสถานการณ์นะครับผมทีนี้อยากให้คุณพรเพ็ญนะครับได้ฝากอะไรถึงบุคลากรภายในโรงพยาบาลของเรานะครับแล้วก็ประชาชนที่จะเข้ามารับบริการ
ค่ะ
สักเล็กน้อยครับ
ค่ะ คือจริงๆช่วงนี้นะคะเนื่องจากเป็นสถานการณ์โควิดนะคะสำหรับผู้รับบริการนะคะไม่ว่า อาจจะเป็นลูกค้าประจำเป็นคนไข้ประจำของเราอะนะคะว่าเราต้องมาตรวจตามคุณหมอนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็กังวลใจที่จะเข้าโรงพยาบาลนะคะตอนนี้เนี่ยก็ นโยบายโรงพยาบาลเนี่ยก็อยากจะให้คนไข้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นอะนะคะยังไม่ได้มีอาการที่ไม่สบายก็ไม่อยากให้มาโรงพยาบาลเยอะนะคะทางโรงพยาบาลก็ปรับในเรื่องของการให้ยาเรื่องของการให้ยาทางไปรษณีย์แล้วก็การโทรเข้ามาได้นะคะก็สามารถปรับตรงนั้นได้แต่กรณีที่จำเป็นต้องเข้ามารักษาก็สามารถมารักษาได้ตามปกติ
ครับ ครับ
ในส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าให้ห่างออกจากโรงพยาบาลมากขึ้น ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่มีเรื่องของความกังวลใจเรื่องของ ARI เนี่ยค่ะเรื่องระบบทางเดินหายใจเนี่ยค่ะก็จริงๆเนี่ยโรงพยาบาลก็ยินดีนะคะที่จะมาให้บริการนะคะก็แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มทีเดียวแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีอาการเราไม่ได้ไปในพื้นที่เสี่ยงอย่างนี้ค่ะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาโรงพยาบาลนะคะเราก็อาจจะหาความรู้อย่างที่แนะนำว่ากินร้อนช้อนกลางใส่แมสทุกครั้งคุยกันหรือห่างกัน ในระยะหนึ่งที่ไม่ควรจะมาอยู่ใกล้ๆกันไม่ควรจะมา สังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างกินอยู่สักระยะหนึ่งอยู่บ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ไปในชุมชนเสี่ยงหรือพื้นที่เสี่ยง
ครับ
นะคะแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะก็ มันการเข้าโรงพยาบาลในช่วงนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยนักนะคะแต่ว่า เราแยกชัดเจนระหว่างผู้รับบริการกับกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจ แต่คนที่มีความเสี่ยงนะคะแล้วก็ทั้งมีอาการและไม่มีอาการค่ะก็สามารถมารับการตรวจรักษาได้นะคะแล้วก็การฟังผลของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาในโรงพยาบาลก็ได้ถ้าเรา ตรวจทำสวอปไปแล้วเนี่ยค่ะเรามีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน สำหรับการที่เราจะใส่เลข13หลักกับเลขบัตรประชาชนเข้าไป ตรงบัตรประชาชนเข้าไปใช่ไหมคะแล้วก็ใช้เลขบัตรโรงพยาบาลค่ะก็สามารถเห็นผลของตัวเองได้แต่กรณีที่ผลสมมติว่าคนที่ติดเชื้อขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะทางโรงพยาบาลก็จะโทรแล้วก็ติดตามเพื่อมาสู่การรักษาทั้งหมดนะคะซึ่งการมาอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้น่ากลัวมากเพราะว่า
ครับ
บางท่านก็สุขภาพดีไม่มีอาการอะไรมาเพื่อคัดแยกจากชุมชนมากกว่าก็จะมาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะแต่คนที่มีอาการเล็กๆน้อยๆก็จะมียาทานคนที่อาการเยอะๆก็ค่อนข้างน้อยค่ะตอนนี้แทบจะน้อยมากนะคะก็จะเป็นการเฝ้าระวังมากกว่านะคะ แล้วก็ ในส่วนเรื่องของ การอยากได้ความรู้ต่างๆหรือว่าความไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อกับทางระบาดหรือก็ทาง เฝ้าระวังเรื่องโรคติดเชื้อในการตอบคำถามนะคะว่าเรามีความเสี่ยงหรือไม่มีความเสี่ยงควรมาโรงพยาบาลไหมอะไรเงี้ยค่ะ นะคะส่วนทางตึกรักษาพยาบาลเนี่ยจริงๆตอนนี้เขาก็เต็มที่นะคะแต่อาจจะต้องขอโทษผู้รับบริการนิดนึงว่าอย่างคนไข้ห้องพิเศษอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ให้ญาติมาเยี่ยมเยอะอย่างเงี้ยค่ะหรือคนไข้สามัญก็เหมือนกันนะคะเพราะเราต้องเฝ้าระวังเรื่องของการนำเชื้อมาให้คนไข้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะเราก็ให้แค่เฝ้า1คนเท่านั้นหรือว่า ผู้ป่วยสามัญก็ตอนนี้ญาติก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ได้ให้เขาเยี่ยมเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ก็คงต้องเลยระยะโควิดไปนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ คุณพรเพ็ญเมธาจิตติพันธ์ผู้ช่วยหัวหน้าพยาบาลด้านบริหาร ฝ่ายการพยาบาลเป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้ครับและสำหรับกิจกรรมเสวนาวิชาการทางการแพทย์วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ